สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้แอดอยู่บริเวณสะพานเกือกม้านะครับ แอดจะซูมให้เพื่อนๆดูนะครับว่า ตอนนี้มีขบวน 260 นะครับหลีกเข้าทาง 2 นะครับ ให้กับขบวนด่วนที่ 84 นะครับ ตรังกรุงเทพนะครับกำลังจะผ่าน ชุมทางหนองปลาดุกนะครับ วันนี้ด่วน 84 นะครับทำขบวนโดย Alsthom นะครับ ผ่านทางหนึ่งมาแล้วนะครับ กำลังผ่านชุมทางหนองปลาดุกนะครับ เพื่อจะ ผ่านบริเวณจุดตัดนะครับ มาอย่างแรงเลยครับ Alsthom 4409 นะครับ Alsthom 4409 นะครับทำขบวน ด่วนที่ 84 นะครับ นี่นะครับผ่านไปแล้วนะครับสำหรับขบวนด่วนที่ 84 นะครับ ต้นทางตรังไปทางกรุงเทพนะครับ ผ่านย่านชุมทางหนองปลาดุกนะครับไปแล้ว โดยมีขบวน 260 หลีกให้ที่ทาง 2 นะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปก็อย่าลืม Subscribe สั่นกระดิ่งกันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆหนองปลาดุกชาแนลครับ